สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตั๊บไก่ทองนะตอนนี้นะคะเมื่อวานนี้จากที่ห่อไทยคลิปไปพ่อเปียเพื่อนอามอบสองใบเท่าให้พี่น้ำนะคะ สรุปแล้วได้กินข้าวปุ้นนะคะข้าวปุ้นน้ำยาปลานะคะ พี่น้องขาเดี๋ยวสิพาไปเบิงว่าบรรยากาศเป็นจังใดนะคะเชิญค่ะ
สามปีผมก็ได้หมื่นน่ะนะ <laughs> ลงไปสามปีแล้ว
<laughs> เอาพี่น้องมื้อนี้พ่อเปียเพื่อนเลี้ยงขนมจีน
ป้า
เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กินไก่เนี่ย
อันไปใช้บ้วนย่างมัน
ต่อไปคือบ่นอ
ฝนตกเราไปเราไปเก็บ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
<laughs> เอลดีด้วยล่ะเนาะ
คือว่า
เออ
ว่าอย่าว่าเถอะ
เมื่อวานนี้เพิ่นมอบให้พี่น้ำสองใบเท่าพี่น้องขา เออ เพิ่นมอบให้พี่น้ำสองใบเท่า
พี่น้ำบอกพ่อแล้ว
มาอย่างไหนพ่อ
มันว่ามันซื้อของทั้งหมดนี่ห้าร้อย
เอาที่เหลือดิ
จงไว้พันหา มันว่าจะแบ่งพ่ออยู่
เออเขาที่ไปทำปั่นน้ำเหล้าดอก นะคะ
มันได้ยินบ่มันได้ยินบ่
แม่ยิ้มนะคะ แซ่บป่ะแม
ตีนค่ะตีนแซ่บจ้าพี่น้องตีนไก่แซ่บ
่ เอ อ นัวครับ พ่อเปียเพิ่นดูแลลูกๆในช่วงระหว่างซ้อมนะครับพี่น้องค่ะ สำหรับผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์กันยินดีนะครับพี่น้องในช่วงซ้อมนะพี่น้องขานี่นะพี่นางเอกแต้วนะคะ กินส้มตำด้วยแล้วก็
เนี่ยไหนใส่เนี่ย
ขนมจีนด้วยนะคะ
เอากระเป๋าอยู่มองกันอันนี้อยู่ใน
เอาเนี่ย
อ่ะนางเอกใจไม่กินหรอ
ตู้นะ ทางน้ำดำ
เนี่ยมันเหี้ยนะเหี้ยใส่เหี้ยนะ
กินเลยว่ะเจ้า
อันนี้อ่ามือเสกนะคะเพิ่น
โอ้ยแซ่บแซ่บ
เอาแซกแซกนะคะเพิ่นกับมา เล่นน้ำนะคะโอ๊ยขอโทษค่ะ อันนี้หมอแค้นค่ะพี่น้องเหลือผู้เดียวแล้วค่ะพี่น้อง อ่าผู้นึงไปแล้วมรณานุสติสานั่งแล้วค่ะ
มันยากขนาด
มันเห็นคลิปเนี่ย
ฮะ
มันเห็นคลิปมันดิบ้าเจ้าดิ
เออ เจอกันเลย คันเห็นคลิปนี่เราเจอกันเลยมึงหนีไปหยังคือไปอยู่เป็นหมู่กันก่อน
แมนอยู่แมนอยู่
บักหมอแค้นซีตา
แมนอยู่ ด้านตายรถ
ป้าป่านะครับป้าป่าไม่กินหรอ
กินแล้วครับ กินก่อนเพื่อนเลยกินกับพ่อเปีย
อ๋อดีให้
กินแตะกอนมู่เลยครับ
ดีครับดีครับ ตัวลีนไปกินเด้อ
เอาเนี่ยบ่แม่นข่อยย่างออกมาข่อยว่าเดี๋ยว
ฟังทางนี้นะคะเออ เอาพี่น้ำคือบ่กิน นี่นะคะ
กระหน่ำกินเร็ว
วันเดียวจ้า
<laughs> วันนี้ขอใช่ไหม
วันนี้ขอได้ไหม
เออ
วันนี้ขอได้ไหม
ปกติพี่หน่อยงดแป้งงดมันนะครับ วันนี้ขอหนึ่งวัน
ขอหนึ่งวันนะคะ
แป้งกับว่าแป้งหอกับว่าท่า
โอ้ยคนละแป้ง พูดตลกดีให้พระเอกกระได
ยันอ้วนเนาะมาท่าหอดแป้ง